G-View Advice ASRock King IT Network Magnus
สวัสดีครับพบกับตั้มที่ OverclockZoneTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับกล้องหน้ารถจากทาง anitech หมายชื่อรุ่นว่า C101 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าถ่ายแบบ Full HD นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว G-Sensor 3 แกนด้วยกัน หน้าจอด้านหลังนะครับ ก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขนาด 3 นิ้วนะครับสำหรับคนที่ชอบดูหลังกล้องบ่อยๆนะครับ น่าจะถูกใจเวลาดูภาพดูไฟล์อะไรอย่างนี้จะเห็นชัดเจนนะฮะ ก็ประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ในกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ก็จะมี user guide นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นจุ๊บดูกระจกสำหรับยึดตัวกล้อง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายตัวนี้สายตัวนี้นี่ก็จะมีUSB ต่อด้านหลังด้วยนะครับ ก็ไม่เสียไป 1 ช่องฟรีๆนะครับ สามารถเอาไปชาร์จแบตอะไรอีกก็ได้นะครับ ความยาวของสายก็จะอยู่ที่ 3.5 เมตร แล้วก็จะเป็นตัวกล้องครับ ด้านหน้าของตัว product นะครับ วัสดุตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นรูปร่างหน้าตาตรงนี้นะครับ ก็ออกแบบมาคล้ายๆกับกล้องนะฮะก็ดูสวยงามดี ตัวกล้องนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์มุมวาย 170 องศานะครับ f ต่ำสุดที่ f 2.2 นะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว LED แบบว่าเปิดไฟนะครับ ให้มองเห็นมากขึ้นในตอนกลางคืนนะครับ ขอบๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ ช่องนี้ โลโก้ anitech ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ power นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB สำหรับการเชื่อมต่อหรือว่าชาร์จนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสำหรับตัวจุ๊บดูกระจกนะครับ ก็มายึดเข้าตรงนี้ได้เลย HDMI out แล้วก็ AV out มีมาให้ใช้งาน ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มโอเคนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีโอเค แล้วก็ปุ่มเสียบ Memory Card แล้วก็ปุ่ม Screen Saver ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเจาะรูระบายอากาศมา 2 ข้างด้วยกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นไมโครโฟน อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ปุ่มเมนูแล้วก็ขึ้นลง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมด จอด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น LCD นะครับ 3 นิ้วด้วยกันอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับ แล้วก็ความละเอียดของจอด้านหลังเนี่ยก็ 5 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบดูไฟล์ข้างหลังกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น built-in มาเลยนะครับ built-in 300 มิลลิแอมป์ มาทดลองเล่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น setting นะครับ ก็จะมีความละเอียดนะครับของวิดีโอ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็น Full HD 720p WVGA นะครับ หรือว่า VGA การบันทึกวนนะครับ ตัวนี้ก็เราตั้งเอา นี่นะฮะ ก็จะมี 3 นาที 5 นาที 10 นาที ตรงนี้นะครับ ตัวเมนูการใช้งานเนี่ยผมขอตินิดนึงนะครับ มันออกจะใช้งานยากนะครับ ปุ่มการใช้งานเนี่ย HDR นะครับ ก็จะมีเปิดกับปิด เราก็เปิดไว้ รูรับแสงนะครับ สามารถชดเชยแสงได้ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ตั้งได้ตามนี้เลย เราก็ตั้งไว้เป็น default เป็น 0 นะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว สามารถเปิดหรือปิดได้ บันทึกเสียงเราต้องการจะอัดเสียงด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ปิดไป วันที่นะครับ เราก็เข้ามาตั้งได้ G sensor ก็จะตั้งได้นะครับว่าจะ sensitive เท่าไหร่นะครับ สูงกลางต่ำหมดแล้วนะครับในหัวข้อของการ setting วิดีโอ ในการตั้งค่านะครับ ก็จะมีวันเวลา วันเวลาตัวนี้เราก็ตั้งค่าได้นะครับ แก้วันเวลาวันที่ใหม่ แล้วก็ทะเบียนรถนะครับ ว่าเราจะให้โชว์ทะเบียนรถบนหน้าจอด้วยหรือเปล่า ปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรวจจับขณะจอดรถ เสียงปุ่มกดจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ตั้งค่าภาษา ภาษามีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ภาษาไทยฝรั่งเศสนะครับ นี่นะครับ ภาษาของเขาก็มีมาเลือกให้ใช้มากมาย โหมดทีวีนะครับ ในกรณีที่เราต่อออกหน้าจอ output พวก AV out หรือ HDMI นะครับ ความถี่ของตัวแสงก็ 50 กับ 60 เฮิรตซ์ ตั้งค่าหลอดไฟ ตัวนี้นะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้ Screen Saver ตัวนี้นะครับที่ผมบอกไป Screen Saver เนี่ยคือมันมีตั้งตรงนี้นะครับ เวลาเรากดปุ่ม Screen Saver อยู่ด้านข้างตรงนี้เนี่ย Format ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Format Memory Card นะครับ ดูจากรูป ตั้งค่าเริ่มต้นก็คือว่า Factory Default เวอร์ชันตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันนี่ตามนี้เลย โหมดอื่นๆนะครับ ในหมวดของหัวข้อถ่ายภาพนะครับ การ setting ในหัวข้อถ่ายภาพก็จะมีนี่นะครับ ถ่ายภาพเดียว หรือว่าจับเวลา 2 วิ 5 วินะครับ ความละเอียดของการถ่ายภาพมีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ 10 แล้วก็ 8 และ 5 3 2 แล้วก็เป็น VGA ตามนี้เลย ถ่ายภาพต่อเนื่อง เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ คุณภาพของไฟล์ภาพนะครับ จะเอาแบบไหน ก็เราเอาดีไปเลย ความคมชัด เลือกได้ white balance ก็ตั้งได้นะครับ สี ISO มีถึงเท่าไหร่ 100 ถึง 400 นะครับ ตัวนี้ก็ชดเชยแสงนะครับ การสั่นภาพ ดูภาพทันทีหลังถ่ายหรือเปล่า ระบุวันเวลานะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อถ่ายภาพและก็วิดีโอ โอเคนะครับ โดยรวมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าการใช้งานอาจจะยากไปนิดนึงสำหรับการตั้งทีแรกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมกดให้ดูนะครับ คือเวลากดเข้าเมนู แล้วเวลาเราจะเลือกอะไรอย่างนี้นะครับ เช่นเลือกความละเอียดเงี้ย เราต้องกลับมากดโอเคด้านนี้นะครับทำให้มันแบบว่า มันต้องใช้2มือเลย กดข้างหนึ่งข้างหนึ่งนะครับ ไปไปมาๆอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันก็แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการตั้งค่าครั้งแรกที่เหลือเราก็ตั้งถ่ายปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมากดอะไรอีก โอเค ทีนี้เราไปดูไฟล์ภาพกันเลยดีกว่าครับ anitech C101 ตัวนี้นะครับผลทดสอบที่ทำรีวิวมาก็ทำออกมาได้ที่น่าพอใจนะครับเรื่องความคมชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืนก็ชัดเจนทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นข้อเสียก็มี 2 เรื่องด้วยกันนะครับก็คือว่าจอด้านหลังนะครับอาจจะดูว่าอมฟ้านิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอไปเปิดในคอมจริงๆนะครับภาพก็ไม่ได้อมฟ้าแต่อย่างใดนะครับตามวิดีโอที่เราเห็นตรงนั้นเลยนะฮะแล้วก็เรื่องปุ่มการใช้งานตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับเวลาเรากดเมนูแล้วเราจะกดตกลงหรือโอเคเนี่ยต้องมากดอีกฝั่งหนึ่งเลยมันอาจจะยากในตอนแรกนะครับสำหรับตอนเราติดตั้งในครั้งแรกเท่านั้นแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องใช้มันอีกนะครับเพราะว่าเราเซตเสร็จแล้วแล้วก็ใช้งานอย่างเดียวแล้วราคาของเจ้าตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ 2,790 บาท งานประกอบก็ดีนะครับดูทุกอย่างดูแข็งแรงนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Smart ID Group มากๆนะครับที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกันวันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ